เดี๋ยวโชว์ยูเทิร์นท่ายากท่ายาก เมื่อกี้ฉันเป็นท่าลงแบบเท่ๆของฉันเอง
เย้ฉันยังเล่นไม่แข็งเลย
วันนี้เราจะมาแข่งกันใครคือสุดยอดเจ้าโลกแห่งเซิร์ฟสเก็ตเฮ้ยวันนี้เป็นชุดคู่ เท่ปะชุดคู่นะครับใครอยากซื้อก็ดู Instagram พี่ชมพู่อารยาแล้วกันเนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับกระแสเซิร์ฟสเก็ตกำลังดังแล้วก็จุมม่ามันชอบแบบมากลางอ่ะทำบอกว่าเฮ้ยหนูเก่งหนูเก่ง มึงพูดหนูเหรอเฮ้ยเหี้ยอย่าพัง ไอ้เหี้ยไอ้บอร์ดตัวละ20,000ตอนนี้ราคาไป39,000นะครับคนผมขายต่อใครอยากซื้อก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมขายทุกๆ
ไม่ทุกคนมันขึ้น
45,000 แล้วกัน
ทำไมมันขึ้นโหดขนาดนี้
คือจุมม่ามันไปกลางไว้ทั่วไว้ดู Instagram ผมก็จะเห็นนะว่าจุมม่าแบบช่วงนี้มันแบบฮึกเหิมอะเราจะมาพิสูจน์กันเลยว่าแกกับฉันใครเก่งกว่า
แกอยู่แล้วปะวะเมื่อกี้แกต้องมีข้อต่อรองให้ฉันหน่อยดิ
งั้นกติกาคือตามนี้ไปดู กติกาใครก็ตามที่ไถเซิร์ฟสเก็ตไปถึงเซเว่นก่อนและสามารถซื้อสินค้าตามที่ทีมงานเอา และสามารถซื้อสิ่งของตามที่ทีมงานทำการใบ้ไว้คนนั้นจะเป็นผู้ชนะการไถครั้งนี้จะมีตัวช่วยให้เลือกหลายอย่างแต่ทุกอย่างต้องจ่ายเงิน 1โอนเงิน100 บาทจะสามารถอะไรวะ น้ำนาง น้ำนาง มานี่ก่อน
สวัสดีครับผม EDT 001 นะครับ ผมว่าพี่ทัศน์ไม่ไหวแล้วมาเดี๋ยวผมรับช่วงต่อเอง ก็คือโอปป้าทัชชี่และอาจุมาจะต้องแข่งกันไถเซิร์ฟสเก็ตไปให้ถึงเซเว่นและซื้อของตามที่ทีมงานเขียนคำใบ้ไว้ให้ โดยการไถครั้งนี้เราจะมีตัวช่วยให้และกับการจ่ายเงินตามลำดับราคาต่อไปนี้ 100 บาทจะมีทีมงานมาผลักให้ 1 ครั้ง 1,000 บาทจะมีทีมงานมาเล่นสเก็ตให้ 1 นาที 10,000 บาทจะสามารถนั่งรถไปได้ 2 ซอย และสุดท้าย 100,000 บาทสำหรับพวกกระจอกสามารถนั่งรถไปไหนก็ได้ วู้เสร็จแล้วเว้ย
ให้ดูก่อนหลังจากฝึกมาหลายอาทิตย์พี่บี้เดอะสกานี่ฝึกให้นะ
พี่บี้เขาสอนให้เลยนะไม่ได้มีแค่พี่บี้สอนนะมีเด็กตัวเล็กๆสอนแม่งด้วยไอ้เซิร์ช เอาดิขึ้น ต้องให้น้องมาสอนเนี่ยอะไรเนี่ยโชว์ เอาแต่แกจะลงทำไมเมื่อกี้แกขึ้นได้แล้ววะ ไป อยากแกจะลงทำไมแกก็ขึ้นไปสิ
มันทรงตัวไม่ได้ไง
มันทรงตัวไปแล้วเมื่อกี้ ไป อย่าเราค่อยน้ำแข็งที่หน้าไอ้เหี้ยพอแล้ว
อ้าวใช้ตัวช่วย100 บาทนะคะให้ตากล้องเนี่ยช่วยพาเขาไปค่ะ
ไม่ได้พาไปนะคือ100 บาทคือจะผลักแกแค่ครั้งเดียว
อ๋อเอาไม่ใช้ตัวช่วย100 บาทนะคะให้ผู้ช่วยเนี่ยผลักเขาออกไปค่ะ
ครั้งที่แล้วที่ผลักนี้เป็นยังไงนะ
อินเสิร์ตดิ เอา
ผู้ช่วย
ช่วยเขาโอนเงินให้มึงแล้วมึงไปช่วยกันสิ
ไปได้แล้วไป
ไปเลยไปเลยยอมไปแล้วยอมไปยอมไป
ชี่สู้ไม่ได้หรอก
รถมานะพี่ มาเลยไม่มีรถ ได้แล้วได้แล้วโยก
มันจะออกถนนนะดิมันออกถนนเว้ย
หนูว่าถ้าเดินถือบอร์ดนะถึงเซเว่นแล้ว
ทำไมทัดมันไม่ตามมา
เขาต่อให้ก่อนเปล่า
นี่ผมต่อให้จุมม่านะครับทุกคนคือมันไปไกลแล้วแต่ว่ายังไงแล้วก็ ฝีมือแบบเราอ่ะไปเล่นอะไรอ่ะก็เก่งทุกด้านนะครับไป ไป
ระวังรถ
ใช้ตัวช่วย ไม่ไหวแล้วจ่าย 1,000 ให้ผู้ช่วยเป็นคนเล่นให้1 นาทีไปเลย เฮ้ย ไปแล้ว อย่าออกถนน เฮ้ยเขาเล่นเก่งว่ะ
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ต่อเขาออกมานาน ทำไมอยู่นู่นเลย
แล้วทำไมมันให้เขาเล่นให้วะทีมงานกูว่าสนุกสนุกว่ะ ไม่ยอมลงเลย
ทีมงานสนุกใช่ไหม
ไปแซงมัน แซงเว้ย จอกยังไม่ใช้ตังค์เลย
เฮ้ยรอด้วย
ไปแล้วไม่รอแล้ว
สบายมากครับทุกคนอย่างชิล โอ้ยแม่งคู่ขัก
โอเค
หนูจะดันเร็วๆแค่โยกมันก็จะไปเลย
จริงเหรอ
ใช่ใช่ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วบิดเอวบิดเอวบิดเอว
มันหยุด มันหยุด
ระวังรถ
โอ้ยเชี่ยแม่งเหนื่อยว่ะ
เป็นไงพี่
ไงวะ นี่ดูฝั่งนู้นเหมือนมาฝึกเล่นกลางถนนไอ้บ้า ว่ากูใช้ตัวช่วยก่อนดีกว่ามึงต้องไถไป1 นาที
เอาละครับ
โอเคไป นั่นแหละคิดว่าระดับ EDT 001 น่าจะได้ประมาณ เอาเชี่ยรถเอามาไป โอเค1 นาทีมาดูกัน1 นาทีจะถึงไหนไปดูกัน
อ่ะเปลี่ยนตัว
โอ้ แม่ง100คุ้มไหมเนี่ย โอ้มา
ใช้อีก100ขอไปอีกรอบนึง ทำไมมันไปช้าจังเลย
เชี่ยแล้วทางข้างหน้านี่คือเฮ้ยจะผ่านไม่ได้ไหม โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่
โชเฟอร์เจอกันที่ซอย11ขอใช้ตัวช่วยจ่าย 10,000 บาท ตอนนี้กำลังรอโชเฟอร์นะคะเขายอมเสียตังค์ 10,000 บาทเพื่อจะได้สะพายไป2 ซอย
คุ้มไหมเนี่ย
คุ้มที่สุด
เฮ้ยจะขึ้นมันจะขึ้นเนินยังไงวะ เชี่ยขึ้นไม่ได้ อุ้ยถ่ายเอา มาดิ มาดิวะ ขึ้นไป โอ้ ไปดิวะทุกคนครับถ้าเกิดใครไม่เก่งผมว่าอย่าเล่นขึ้นเนินครับเดินเอาดีกว่า
ราชรถมาแล้ว
มาแล้วไปแล้ว ขอใช้อีก 10,000 บาทโอนมาค่ะโอนไปตั้งนานแล้วเว้ย
ว่าแต่นั่งตรงนี้ก็สบายดีนะ
เนาะใช่ไหม ทำไมมาดูลีลามาดูลีลา
13แล้วพี่
ต้องลงแล้วเหรอ ยังอยากตากแอร์อยู่เลยอ่ะ
ชอบไหมคะ
อีก10,000ก็ได้
มันได้2 ซอย
ดูความลีลาขับอย่างนี้แบบโคตรเต่าเลยพี่เล่นเองเร็วไปเร็วแล้ว
มันเหนื่อยวะ
อ่ะไง พักพี่พัก
มันจะเหมือนเรื่องกระต่ายกับเต่าเปล่า
ที่ว่าเนี่ย ปกติ อ่ะเนี่ยมีร่มไม้ให้ด้วยอ่ะ นั่งพักอ่ะ มาเรามาคุยกันเรื่องอะไรดี
โคตรเหนื่อยเหมือนไม่เหนื่อยนะการเล่นสเก็ตอะแต่จริงๆมันเป็นการ cardio ที่ดีมากนะ
กล้องไม่นิ่งไม่ใช่อะไรนะกู
เฮ้ยไปอย่างเร็วไปอย่างเร็ว อะไรวะเนี่ย ต้องทำได้ดิ
เอ้ยได้
ขอใช้ 1,000 บาทให้ผู้ช่วยช่วย1 นาทีค่ะ
หนูไม่เล่นได้ไหมอะร้อนอะ
ช่วยหน่อยเถอะทีมงานไป โหเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว ทุกคนเขาเล่นอย่างนี้ไปเขาต้องแพ้มันแน่ๆเลยค่ะ เออแสนบาทก็แสนบาทวะไม่ไหวแล้วร้อนมาก โชเฟอร์ โชเฟอร์ โชเฟอร์อยู่เปล่า โชเฟอร์
อ่ะปกติพี่เล่นที่ไหน
ปกติพี่เหรอ เล่นหน้าบ้าน <laughs> คือผมมองว่ากีฬาเงี้ยจริงๆมันก็ดีนะเพราะตอนที่ไปเล่นที่พรมนาดมาก็มีแต่คนแบบคนใจดีทั้งนั้นเลยช่วยกันสอนช่วยกันเล่นอะไรเงี้ยเด็กกว่ากูสอนกูอะคิดด้วยมันมีความสุขนะตอนไปเล่นกีฬาพวกนี้ด้วยมันได้คุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยถ้าใครเจอผมก็ทักได้ครับไม่ต้องเขินอายครับ
เอ้พี่หรือว่าเขาใช้ทูเดอะมูนไปนู่นแล้ววะ
ใช่เหรอวะ
ใช่ป่าวะ
ไอ้เหี้ย เคยจะลองใช้บ้างเปล่าวะ
เอาวะ
ทุนมันแพงไปวะเอาแค่10,000 บาทแล้วกัน ให้เลขามารับไอ้มันรับหน่อยสิ จะจ่าย10,000เฮ้ยมาแล้ว
ใช่เหรอวะ
ใช่ใช่ ใช้แพ็กเกจ10,000 บาทครับ ข้าม2 ซอย
โอเคโอนมา
10,000นะ
เอ้แล้วผมได้ไปด้วยไหม
ถ้าเกิดไปแล้วต้องจ่ายได้ปะ
ได้ค่ะ
อ้าว โอเค20,000เข้ายัง โอเค
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนเมื่อกี้นะคะเขาโทรไปถามโชเฟอร์แล้วโทรไปเท่าไหร่ก็ไม่รับนะคะเมื่อกี้เขาโทรกลับมาบอกว่าติดลูกค้าอยู่เว้ยแสดงว่าทัชชี่อ่ะมันใช้อยู่ต้องไป ต้องได้ 100ช่วยพี่โอนไปเลย300ใช้3รอบ มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนี่หว่า ไม่ได้ยากขนาดนั้น
อันนี้เกิน300แล้วพี่
ไอ้สองคนนั้นไปไหนละ
รอหนูอยู่ค่ะ แต่ว่าหนูติดที่อยู่
อ๋อคิวเยอะมึงรวยเนี่ยวันเนี้ย มึงเหงือกเว้ย
หัวปีบ
ถึงแล้ววะ
แล้วหนูมีลูกค้าอีก
อะ
เชี่ยแม่ง ไป
ค่ะทำมาหากินหนู
โอ้โห
อ๋อ โอ้ยจะตายหาเนี่ยมันดูดิ
เขาบอกว่ากีฬามันลดอายุผมว่าแม่งไม่ใช่ว่ะอายุพี่ดูเพิ่มอ่ะ หัวพี่ไปแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ร้อน โชเฟอร์ว่างยัง To the moon เลยมารับหน่อยไม่ไหวแล้วด่วนร้อนมาก
เฮ้ยกลางถนนไว้กลางถนน เดจาวูจิกาเดปจันจิปะเดจาวูก็ปะจะเกิดกัน เดี๋ยวโชว์ยูเทิร์นท่ายากท่ายาก โอ้ยได้แผลเลย โอ้ยเฮียดู
ไหนวะ
ลองเลย
ไหนวะ
เนี่ย
นิดเดียว โอ้พี่
เชี่ยท่าหมานั่งขี้
ทุกคนเราจะไปถึงที่หมายแล้วนะคะ To the moon แสดงว่าเราต้องไปที่เซเว่นเลยโอ้ยเสียงหาย ไปอย่างนี้ค่อยสบายหน่อยทุกคน ลุงนี้ใช้ To the moon แต่แรกแล้วเนาะ ขับเร็วๆ100,000ขับช้าจัง ขอเร็วๆค่ะซิ่งๆค่ะ
อยู่ทำไมอ่ะ
ไม่ไหวละเหนื่อยมากทุกคนแต่คือจริงๆจะถึงนะเนี่ยแค่ผมขึ้นสะพานเนี่ยก็ถึงละสโมสรยังใช้เงินไม่คุ้มค่าครับเพราะป้าสายเปย์มันต้องเปย์ให้หมดตังค์อ่ะเดี๋ยวจะ To the moon ไปตรงนู้น เฮ้ยแม่งไม่รับอ่ะสงสัยงานแม่งเยอะ
ฮัลโหลค่ะ
เฮ้ย
แล้วอ่ะ
คิวว่างยัง
ไม่ว่างค่ะ To the moon อยู่
To the moon อยู่ ไอ้เหี้ยนี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
To the moon ได้ยินเสียงเยอะๆจะฟัง
ไอ้เหี้ยโอ้โหกูแพ้ดิวะเนี่ยไม่ได้แล้วเร็วๆ โอ้ยเชี่ยแม่ง ไม่ไถ่แม่งแล้ว
ไม่เหนื่อยเหรอ
เหนื่อย
เฮ้ยถึงแล้ว อ้าว เฮ้ยไม่เลยอ่ะเมื่อกี้เซเว่นอยู่นี่
พูดมูลนี้พี่ไปไหนก็ได้ตามใจ
จ้า
ตรงนี้นะคะ
ไม่ต้องมาถามหรอกอย่างเงี้ย
เฮ้ย เอาไปไกลไปไหนวะน่ะเฮ้ยเราถึงก่อนวะไปแล้ว ชัยชนะอยู่ข้างหน้า
ครับพี่ เอากล้องมาเลย
ไม่เอา สภาพล้อ โอ้ ดูเหลือที่แขนมึง
เฮ้ยมันเป็นเนินว่ะ นี่ยากอะหรือว่าไปตรงนู้นดีเฮ้ยไปตรงนู้นกันดีกว่า ใช้100ก่อน ไป ว้ายติดอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันกึกกักอ่ะมันกึกกักมันมีหลุมอ่ะ
มาแล้วนะ
กลัวนะ
หมดแล้วหมด100แล้ว
เนี่ยนะครับทุกคน ข้อคิดวันนี้นะครับความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่นั่นครับถึงแม้คุณจะใช้ทางลัดก็ใช่ว่าทางลัดนั้นจะดีเสมอไป เป็นไงคนอย่างกูเนี่ยสุจริต
ยกเลย
ไปดิ ไป ไป 1,000ไปหน่อย
อ่ะ หาเรื่องคุยกันดีกว่าพี่ ปกติพี่เคยขับมอไซค์ไหม
เคยขับนานแล้วแต่พ่อไม่ขับ เพราะว่า
กูถามทำไมวะเนี่ย
นี่จริงๆใช้อันนี้ทั้งหมดเลยจบไปแล้วทุกคนแต่เขาอยากพยายามไง ความพยายามของเขา มันไม่สำเร็จสุดยอดเฟี้ยวมากพิ้วมาก โค
หลังจากผ่านไป1 ชั่วโมง ใครมาน่ะ
มันใช้ตังค์ไม่กี่บาทกูถามจริงคลิปเนี้ย
นู่นมาแล้วมาแล้ว
จุ๊บจงดูชัยชนะนี่ จ้า
มาไปปล่อยเขาที่สวนสาธารณะตรงนู้นเนี่ย
มันได้ถ่ายเองมั้ย
หาย
แล้วรถตู้เราอยู่ไหนเนี่ย
ทำไงจะกลับแล้ว
ยังภารกิจไม่สำเร็จเราต้องรอคำใบ้จากหลังรถตู้ว่าจะซื้ออะไร
พี่จะแข่งกันไถมาทำไมวะเนี่ยไม่ต้องรอรถตู้เนี่ย
คำใบ้ คำใบ้ คำใบ้คำใบ้ไงเฮ้ยคำใบ้มาแล้ว คำใบ้ เตรียมพร้อม เปิดคำใบ้ครับผม
อ้าว เห็นแล้วเขาก็ถูกอันหนึ่ง
มันดูแปลกๆไงไม่รู้
ใครว่า
เลขา
มันคือรูป ไม่ใช่
อ้าว
อันนี้น่าจะหมูหยองทุกคนเพราะมันเป็นแบบฝอยๆหยิกหย่อยอะกล้วยเซเว่นมันหมดอะก็ <laughs> เลยซื้อนี่มาแทน
ส่วนฉันซื้ออันนี้มา
อ้าว
อ้าว
ไม่มีอะไรอ่ะกูหิวน้ำ มันไม่มีกล้วยกับเงาะเลขามันทะลึ่งไงมันว่าเป็นเหมือนแบบ
เฮ้ยงั้นพี่ก็ซื้อมาถูกแล้วดิ
เอาวางอยู่นี่เลยเฮียก็ถือว่าไม่มีใครถูกเลยแปลว่าผู้ชนะก็คือฉันมาถึงก่อน
ทำไมอ่ะ
คลิปนี้นะครับมีสาระนะครับคือทุกอย่างอะทำด้วยความสุจริต มันดีที่สุดละใช้เงินเพื่อซื้อทางลัดได้แต่อย่าใช้แบบคนโง่นะครับ แกอาจจะเจอมิจฉาชีพไง ที่พาแกไปปล่อยซะไกลเลย
อ๋อ
เออ
แกเลยเสียตังค์ฟรีถ้าเกิดใครอยากให้เราแข่งอะไรอย่างงี้อยากให้มีกติกาอะไรคอมเมนต์บอกได้นะเดี๋ยวจะแข่งต่อรอบหน้าน่าจะมีทีมงานมาแข่งด้วย
อ๋อพี่จะซื้อบอร์ดให้ทีมงาน
มึง พวกมึงต้องซื้อให้หมดเลยก็เนี่ยเดี๋ยวตังค์วันนี้เอาไปซื้อบอร์ด
อ่า
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe วันนี้ก็กดดิ่งกูด้วยอย่าลืมกดไลค์แล้วกดแชร์แล้วกดสไลด์ subscribe สไลด์หนอน วันนี้ไปละแล้วเจอกัน bye bye ออร่าของฉันมันแย่ง ออร่าของฉันมันแทง เราจะรับในขากลับใช่ไหม คอยดู อะไรอย่าไปเลย เฮ้ยไม่อะไร เฮ้ยไถไอ้เหี้ยไถเอา เร็ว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  ไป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